เขาบอกกันว่า อย่าไปตามหาความรัก ให้ความรักมาหาเราเอง
เชื่ออะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
เชื่อดิ
นักแคปในตำนาน นักแคปในตำนานเหรอตีให้ตายเด็กคนนี้ นี่ นักแคปในตำนานนิสัยวันดี นี่นี่นี่ มีความสุข มีความสุข
ไว้กด อ้าวไอ้แบงค์มึงคนเดียวเลย
ไอ้มันปลดล็อกเราต้องยิงเลย เดี๋ยวเราจะต้องทำการซ่อม
ซ้อมคุกฮะ อ่ะเตรียมถ่ายกาดึก ไอ้แบงค์ไม่ใช่อันนี้ ต้องเคลียร์อันนี้ต้องพังอันนี้ออกไป แล้วก็ติดใหม่ อ้าวสามสองหนึ่ง
วันนี้เรามาจะทำการซ่อมคุกถ่ายคลิปนะฮะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ตายแล้วนะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าเบาไอ้สัตว์หนักที่หาย
เฮ้ยคนต่อไปคนต่อไป เฮ้ยคนต่อไปเว้ย บอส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 
ไม่มาเข้าอ่ะ
ไม่แกง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ย เฮ้ย
เกือบตีบอล ตีบอล กูรู้แล้วไอ้เหี้ยอยู่ป่าไม่โดนผีหรอก เจ้าที่กูพี่เนมเป็นทอมแล้วเหรอ
ไม่ใช่เจ๊เฮ้ยเจ๊ไอ้เหี้ยเจ๊แตกไอ้สัตว์